พระคาถาตาขายเพชรพระคาถาขายเพชรพระพุทธเจ้าใช้ป้องกันและรักษาโรคทุกกายทุกใจนโมตัสสะพระควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนโมตัสสะพระควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนโมตัสสะพระคาวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะพุทธังสารนังฆจามิธรรมังสารนังฆาามิ สังฆังสารนางขาชามิทุติยัมปิพุทธังสารนางขาชามิทุติยัมปิธรรมังสารนางขาชามิทุติยัมปิสังฆังสารนางขาชามิตติยัมปิพุทธังสารนางขาชามิตติยัมปิธรรมังสารนางขาชามิตติยัมปิสังฆังสารนางขาชามิชาโลมหาชาโลชาลังมหาชาลัง ชาลิเตมหาชาลิเตชาติตังมหาชาลิตังมุตเตมุตเตสัมปัเตมุตตังมุตตังสัมปตังสุตังขมิติสุตังขมิติมัคคยยติทิฏฐิลาทันธลามันทลาโลคิลากะละลาพุทธลาลิติลิติกิติกิติมิติมิติจิติกิติ มุติมุติจุติจุต,จติทารณีทารณีติอิทังทารณะปริตา